บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC นะครับผมก็คอยยังชั่วแล้วนะครับผม คอยยังชั่วที่ว่าครับคือมีเส้นทางนะครับผมมีทาง ที่รถปูน เข้าถึงหน้างานเลยนะครับผมเราก็จะไม่เหนื่อยแล้ว FC ตอนแรกนี้ ยังหนักใจอยู่นะครับว่า เราจะทำยังไงกับการเทปูนดีนะ FC พอถึงเช้าวันนี้นะครับเห็นเขาเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วนะครับ FC ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับผมที่ รถก็จะได้เข้ามาถึงตรงที่เราทำงานเลยนะครับ FC โอ้นะครับผมโล่งอกไปทีนะครับ ตอนแรกพาคิดหนักนะครับผมว่าทำยังไงดีเกี่ยวกับปูนที่จะเทนะครับผม ตอนนี้ก็รถก็น่าจะเข้ามาถึงจุดนี้เลยนะครับ FC
นี่
หน้างานแล้ว
ล้าง
ถนนหนทางเพิ่นก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะ
ผ่านหน้าต่างแล้วก็เข้าไปนู่นเลย
โอเคนะครับ
อย่างนั้นก็เดี๋ยว
ใครทำให้นี่ไม่เป่าบ่
ปิดเลย
ในแบบนี้ไม่เบาเลย
ไอ้นี่นะ
โอ้
โอเค
เยี่ยมเลย
ให้เจ้าไปทำของเจ้าเลย
นะ
อันนี้ใครทำให้ทางนี่เขา
อะไร
นะ
จัดให้เลยใช่ไหมทาง
ทาง
เขามาทำเมื่อวานนี่
เหรอ
เหรอ
เรากลับไปบ้าน
โอ
รถแทรกเตอร์เนาะ
้
นี่รอยแทรกเตอร์ยังไง
เรากลับปุ๊บนะเขาก็เอาจอบมาเกลี่ยเลย
นี่
โอ้ย
รอยแทรกเตอร์เนาะ
อันนี้เขาเอา นี่เหยียบทำเอาให้มันคือเฉยๆ
อ๋อจริงเหรอ
โอ้
ใช่นี่ผมทำก็ได้นี่รถลอยแทรกเตอร์นี่
แต่ให้ผมก็ว่าไปโอ้ย
ไม่เหมือนน่ะนะมันรอยงูน่ะนะ
นี่เห็นไหม
ก็
น่ะเหมือนนะ
นะเพิ่นก็เตรียมถนนหนทางไว้
มันเหมือน
เอ็นไหนกันมา
ให้พวกเราเรียบร้อยใน FC ทุกท่าน
เราก็โล่งทีเนาะโล่งใจเนาะโล่งอกเนาะ
เราไม่ห่วงแล้วเรื่อง
ลงอก
เหมือนกันแล้วก็คิดหนักเมื่อวานคิดหนักว่าทำยังไงรถถ้ารถเข้ามาไม่ได้เราทำยังไง
รถเข้ามาไม่ถึงพื้นที่ นะ
อืม
ก็วางแผนกันอยู่ครับเมื่อวาน
แสดงว่าต้นยางตรงนี้เพิ่นก็เอาออกให้เราเลย
ออกเถอะเราจะได้สบาย
เนี่ยเอาออกให้เราเลยนี่
ไม่เพิ่นขุดออก
นี่ไงเห็นไหมนี่
เหรอ
ฮะ
นี่
หลักฐาน
เพิ่นขุดออก
นี่
เพิ่นจะปลูกใหม่อยู่
ตัด ไม่รถดันนะรถที่ดันนั่นน่ะดันเลย
เดี๋ยวเสร็จงานเพิ่นก็จะเอามาจิ้มไว้เหมือนเดิม
นะ
นะทุกท่านเราก็ถือว่าเขาก็เตรียมงานเตรียมการให้เราเรียบร้อยแล้ว
เราก็โล่งอกไปทีเนาะ
โอ้สุดยอด
เมื่อวานนี้คิดหนักแล้ว
เรานะ อัปเดตนิดๆหน่อยๆให้พี่ทุกท่านนะครับระหว่างรอนะครับรอรถปูนเนาะ
รถปูนมา 10 โมง
เดี๋ยว
รอรถปูนมานะค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
เรางานของเรา
ครับผม
ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
งานเราทำอะไร
แอมฝาฝั่งนี้
แอมฟ้าฝั่งนี้
แอม ไม้ฝาเดี๋ยวเราแอมไม้ฝากัน
เลย
เดี๋ยวให้ช่างพงบุก ปิดท่อ
พ่อก่อน
เดี๋ยวเราลุยกันตรงนี้ เนาะเป็นงาน
แต่ว่าผมโทรไปถามเมื่อสักครู่ว่า10 โมง
10 โมง 10 โมงออกหรือ10 โมงมาถึง
9 โมงออกมาจะถึงนี่ก็10 โมง
โอ้รถปูนมันวิ่งช้าเลยจากเตางอยใช่ไหม
ช้า ดงหลวง
โอ้จากดงหลวงโอ้เขาทั้งนั้นเลย
ลง
เจ๊
เขา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา น่าจะ
โอเคครับก็
ไม่เป็นไรเราก็ทำก็แก้แล้วก็
ไปรื้อโน่นดีกว่าไปทำ
ร
<coughs>
โน่นดีกว่าทำนี่เสร็จเดี๋ยวเรา
ถปูนยังไม่มา
ไปลุยตรงโน้นเลยระหว่างรอ แต่เราทำประตูก่อนเนาะตรงโน้นหรือยังไง
ได้
เนาะ
อืม
ระหว่างรอนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ไม่งั้นเรามานั่งรอมันไม่ได้นะ
โอเคไปงั้นรีบติดตัวนี้แล้วไปนู่น
โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะรีบลงคลิปก่อน
เออนะครับผม
เอาผสมปูนเลย
ครับผม ครับรอครับรอครับรอสวัสดีครับ
รอก่อนเจ้าเท้าดองดีด
ครับผม
อ่ะพี่บ่าวก็มีความสุขเนาะที่มาตรงนี้
เออไม่ผมสุข
เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำแล้ว
ผมได้ทำความดีผมสุขใจแล้วผมอะ
ในนี่เหรอ
ปล่อยน้ำเข้าอีก
รถอีบอก
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ใน
ครับผม
ท่านสวัสดีครับ
ให้
ดินอันนี้ถ้าเกิดฝนตกมามันไม่ติดเท้าเนาะ
มันไม่ติด
เออมันเป็นดินทรายเนาะ
อืม
ถ้าเป็นดินเหมือนบ้านเจ้าน่ะติด
ติด
ดินหน้าบ้านเจ้าน่ะติดเท้า
เออเนาะ
อันนี้ไม่ติดเลยฝนตกมาเป็นแบบนี้เลยนี่เนาะ
มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง
อันนี้มันเป็นดินทรายทรายเยอะ
สายเทะ
เออ
คนจะพงทรายผสมเหนียว
ใช่
อืม
ดินเหนียว
อย่างนี้เราก็
ปวดออก
เอานี่ผสมปูนเลยก็ได้ไหม
ใช่อันนี้คือผสมปูนได้เลย
ไม่ใช่ทำไมไม่ได้หรอก
เอา
เออก็มันคนละทรายกัน
คนละทรายเนาะ
เอออันนี้มันเป็นทรายแก้ว
แล้วอันนั้นนะทรายทอง
อันนั้นคือทรายทองทรายบ้านเราก็ทรายเงิน ไปแล้วไปแล้วทีรอครับรอสวัสดีครับ